สลามทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ ฝึกคิดเลขเร็ว ให้เวลาข้อละ สาม วินาที ชุดที่ หก การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน เก้า ข้อ หนึ่ง สี่ลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ สี่ ข้อ สอง หกลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ หก ข้อ สาม แปดลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ แปด ข้อ สี่ ห้าลบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ ห้า แปดลบแปด มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ หก เก้าลบเก้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ เจ็ด แปดลบเจ็ด มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้อ แปด ห้าลบสอง มีค่าเท่ากับ สาม ข้อ เก้า หกลบสี่ มีค่าเท่ากับ สอง ข้อ สิบ สามลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง ชุดที่ เจ็ด การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน เก้า ข้อ หนึ่ง สามลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ สาม ข้อ สอง เจ็ดลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ เจ็ด ข้อ สาม เก้าลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ เก้า ข้อ สี่ ศูนย์ลบศูนย์ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ ห้า ห้าลบห้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ หก เก้าลบเก้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อ เจ็ด หกลบหนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้า ข้อแปด เจ็ดลบห้ามีค่าเท่ากับ สอง ข้อเก้า แปดลบสองมีค่าเท่ากับ หก ข้อสิบ เก้าลบสามมีค่าเท่ากับ หก ชุดที่แปด การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้า ข้อหนึ่ง สามลบศูนย์มีค่าเท่ากับ สาม ข้อสอง ห้าลบศูนย์มีค่าเท่ากับ ห้า ข้อสาม แปดลบศูนย์มีค่าเท่ากับ แปด ข้อสี่ แปดลบแปดมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อห้า สามลบสามมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อหก เจ็ดลบเจ็ดมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อเจ็ด ห้าลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สี่ ข้อแปด หกลบห้ามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้อเก้า เจ็ดลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ หก ข้อสิบ เก้าลบสองมีค่าเท่ากับ เจ็ด ชุดที่เก้า การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้า ข้อหนึ่ง ห้าลบศูนย์มีค่าเท่ากับ ห้า ข้อสอง แปดลบศูนย์มีค่าเท่ากับ แปด ข้อสาม เก้าลบศูนย์มีค่าเท่ากับ เก้า ข้อสี่ หนึ่งลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อห้า สี่ลบสี่มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อหก หกลบหกมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อเจ็ด แปดลบสี่มีค่าเท่ากับ สี่ ข้อแปด เจ็ดลบห้ามีค่าเท่ากับ สอง ข้อเก้า หกลบสามมีค่าเท่ากับ สาม ข้อสิบ สี่ลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ สาม ชุดที่สิบ การลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกินเก้า ข้อหนึ่ง สี่ลบศูนย์มีค่าเท่ากับ สี่ ข้อสอง หกลบศูนย์มีค่าเท่ากับ หก ข้อสาม เก้าลบศูนย์มีค่าเท่ากับ เก้า ข้อสี่ ห้าลบห้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อห้า เจ็ดลบเจ็ดมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อหก เก้าลบเก้ามีค่าเท่ากับ ศูนย์ ข้อเจ็ด สี่ลบสองมีค่าเท่ากับ สอง ข้อแปด ห้าลบสี่มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้อเก้า เก้าลบแปดมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ข้อสิบ เจ็ดลบหนึ่งมีค่าเท่ากับ หก